สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Triple Two Gunpla นะฮะสำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสีรองพื้นในเฉดต่างๆนะครับ หลักๆเลยเนี่ยสีรองพื้นมันก็จะมีอยู่ ทั้งหมด สามเฉดด้วยกันนะครับ อันนี้คือโดยหลักๆเลยนะยืนพื้นเลยนะครับ ก็คือสีขาว นะครับ สีเทานะฮะแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับ กรณีสีดำเงาเนี่ยรองพื้นสีดำเงาต่างๆเนี่ยมัน อาจจะเป็นการช่วยในการขับเม็ดโลหะภายในภายในสีเมทัลลิกนะครับให้มันดูมีความเงางามมากยิ่งขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงส่วนนั้นเดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องปัญหาของสีหลัก เช่น แม่สีต่างๆนะฮะสีแดงสีเหลือง สีน้ำเงินนะครับทำไมเวลาพ่นแล้วสีมันถึงดูไม่สด นะครับรองพื้นเนี่ยนอกจากจะมีผลต่อการยึดเกาะของตัวเนื้อสีแล้วด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลของเฉดสีของสีในชั้นถัดไปหลังจากรองพื้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะใช้สีแดงนะครับสีแดงน่าจะเป็น สีที่ เป็นหลักมากที่สุดนะครับที่น่าจะใช้กันบ่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพ่นกันดูเลยครับว่ารองพื้นแต่ละเฉดเนี่ยมันทำให้สีแดงที่ผมกำลังจะพ่นไปเนี่ยหรือว่าเป็นแม่สีแดงเนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองที่พื้นสีขาวก่อนนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นสีแดงที่ถูกพ่นบนรองพื้น สีขาว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสีเทานะครับ อันนี้คือ สีแดงนะครับที่พ่นบนรองพื้นสีเทานะครับ ทีนี้เรามาดูรองพื้นสีดำ อันนี้คือสีแดงนะครับที่พ่นบนรองพื้นสีดำนั่นเองนะครับ โอเคครับหลังจากที่เมื่อกี้เราพ่นสีแดงไปบนรองพื้นเฉดต่างๆแล้วเนี่ยเรามาดูผลของมันกันนะฮะ สีแดงที่พ่นทับบนรองพื้นสีขาวนะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นสีแดงที่ออกสดใสนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงเฉดมากที่สุดนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ไม้หนีบอันกลางนี้นะครับก็จะเป็นรองพื้นสีเทานะครับสีแดงที่พ่นทับบนรองพื้นสีเทานะครับสีมันก็จะหม่นลงมาอีกสต็อปหนึ่งนะฮะในส่วนของด้านขวาสุดเนี่ยแน่นอนครับก็จะเป็น สีแดงที่ถูกพ่นทับบนรองพื้นสีดำนั่นเองนะครับพอมาเทียบกันใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยครับว่ารองพื้นแต่ละสีแต่ละเฉดนั้นมีผลต่อสีชั้นต่อๆไปอย่างไรบ้างนะครับอ่าผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างเราจะพ่นสีคุณปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดขีดสอง เนี่ยครับซึ่งสีเฉดหลักๆจะมีสีขาวน้ำเงินเหลืองแดงประมาณนี้นะครับอาจจะแนะนำถ้าต้องการสีที่สดๆเลยนะคะก็ให้รองพื้นเป็นสีขาวก็คือด้านซ้ายมือสุดนะครับในส่วนของอ่าใครที่จะชื่นชอบโทนหม่นลงมาหน่อยอาจจะเป็นรองพื้นสีเทาก็ได้นะครับในส่วนของสีดำเนี่ยก็จะเว้นวรรคไว้อ่าสำหรับสีโทนเข้มต่างๆหรือ จะเป็นอ่าสีเมทัลลิกต่างๆน่าจะดีที่สุดนะครับก็เพื่อนๆก็ลองเลือกใช้ สีรองพื้นตามความเหมาะสมในแต่ละความต้องการของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ประโยชน์ของสีรองพื้นเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นแล้วก็คือนอกจากที่มันจะช่วยในการทำให้สีชั้นต่อๆไปเนี่ยมันยึดเกาะวัตถุได้ดียิ่งขึ้นแล้วด้วยนะครับ มันก็ยังมีผลต่อความเปลี่ยนแปลงของสีชั้นต่อๆไปอีกด้วยสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe Channel ของ Triple Two Gunpla กันด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเนี่ยทางแอดมินจะเอาอะไรมานำเสนอก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ